FC แรงในวันนั้นครับ นี่เรามาแต่ที่ครับ นี่ครับจะพาไปดู นี่ฮะเขาเลี้ยงต่อครับโอ้คนละ เดี๋ยวเช็ดเลนกัน ว้าคุณถ่ายสิ อ้าวข้า ตนาดมาอยู่บ่ เป็นเลยวะ
เด้มาเดี๋ยวแม่นบอก
มาน้อย
มันเยอะได้เสียเวทนั่นเลยมาเนี่ย
อยู่ทุกคำเหรอ
เอาไปเอ็ด
คือมันตายเลยแบบเบอ
เยอะสุดสำนี้เร็ว เขาเลี้ยงไว้ลิ้นนะอันนี้ฮะเขาเลี้ยงไว้ลิ้นนะเฮ้ย
มาการ์ตูนนี่เหรอ
มีกัด มีกัดกัดกับมีห้าว จุดเลยจุดเลย ถอยมาถอยมาพี่ โอ้นี่ครับ จะเอารังนี้ครับ โอ้โห ล็อกกี้ล็อกกี้ จะไปคืนต่ออะไรแม่ พี่ มักแต่เสียงถอยนี่แหละล็อกกี้นี่ฮะ คนละร้อยนะ น้องยัง
ลงมายัง กดไลค์กดแชร์
นี่สิแง่ต่อแล้วนี่จะพาออกไหม โอ้ เอาได้บ้านนี้ สารคดี จุดต่อกลางวัน เอามาก้อยเที่ยง อ๋อสองฝั่งเลยบ่นี่ฮะ
ห้างมันยืดเอามีอยู่ได้
โอ้ เอาแล้วติดแล้ว โอ้โห โอ้แม่นแตะแล้ว
เธอต้องป้าโอ้ฮะ เธอป้ากู ไปฮะมันอ้อมมืดละผู้แม่มาฮะ
เบิ่งละ โอ้ แล่นได้
พอเข้าไปเอาเลยพอฮะ
เพราะมันนักคุโซโห
เอาเลยแม่
โอ้
เอาเร็ว ไปสมมติ
เดี๋ยว
มา
ได้แล้วบ่นะ
ก็เรื่องห้างมาเถอะวะ
แม่มันได้ค่ะ โอ้ยโห
ก็ยื้อยาห้างเรื่องห้างนั้นเลย
จูดแล้วแม่ทั้ง
จูดแม่จูดแม่
ทั้งโหมันทั้งโหมัน
ห้างนี้นะมันออกมานี่นะ
เอานี่ เพิ่งฮะ
โอ้จะคานนี่3 4
ทางเริ่มมาห้างนั้น
โอ้ได้
คือ600กันดีเนาะ คุ้มเนาะ
อ้าวอันนี้ก็ดี
มาทางนี้
เนี่ยทางหลังฮะ
เรื่องแล้วทางหลัง ป้ามันต้องแม่มัน
โอ้
ตายแล้วคู่แล้ว
ต้นนักแพ้
ได้มาก
เดี๋ยวนะ
โอ้มาเถอะเด้อ
มึงเดี๋ยว
มาทางนี้ครับ
โอ้
มันเล่นจะบ้องมาได้ตามแล้วต้องเริ่มไม่สมบูรณ์มันก็มาที่ต่อ
มันก็เฮ้ย ผักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเฮ้ย
โอ้มันตกเฮ่มั้งหมู
มันจะดอก
โยโย่
มันเป็น
เฮ้ย
มันเฮ่แล้ว
เก็บกิน เก็บกินพวกเอาหั่นแม่งความ
ก็นี่ไผเป็นโรคเก้ามันกินบ่ได้เด้อ
โล
โอ้
เฮ้ยแล้วมาแล้วผู้อันบันไดถ้ากำไรเลยเก็บมาปะ
ก้อยต่อได้นี่
เอาถุงหน้ามาเสิร์ฟ
มากกว่าแม่นี่มันมากกว่านี่
เออ
ได้โยยัง
สุดแล้วตอนนี้ฮะ
นะ
ก้อยต่อมาได้ไหม
มา
ทำมือ
เดี๋ยวเพลงเหรอ
ดูน้องเลยปะเกิก
เออเพลงก็เพลงดีวะนี่
เฮ่
กระทั่งไปแล้ว
นี่ถุงเสิร์ฟ
เด้
กำลังจูดจ้ากินนี้กำลังจะเอาไปแกะ มาแม่
เอาไปก้อยก่อนครับถ้าเบิ่งตอนก้อยเด้อ
มีแต่ผ้า
โอ้คุ โอ้ขี้เหงื่อได้นะ
โอ้ได้จังนั้นเอา นอกมันที่ได้นั้นอยู่แล้ว
นั่นน้อยมัน
ลูกมันยังไตอยู่
โอ้มันลง อาหารเที่ยง
โอ้ยนางละ10 สตางค์ก็ได้ฮะ หาอีกแล้วหาอีกแล้วฮะ
ต่อไปใช้จ้ะ ต่อไปมาเลย
ต้องเอาช่วงนี้นะต่อมันยังมาก เอามาแทงฟ้านี่มาเกิด
ครับคนแกะต่อครับ คือใช่ไหมจังนะ
เจริญพรฟาร์มฮะ
ขี้ล้างหมดเต็มเลยเนาะ
น้ำมันก็เตะมาแล้ว
เอาซาโลโล
โลมันเปลี่ยนเหรอ
ขี้ห้างไม่ซื้อ
ที่เขาเอ็กซ์นี่ป่ะครับ
แต่จานน่านฮีเขายังลี่
เรียกคนมาหน่อย สมบูรณ์
ฮะ จอยเอาแล้ว
เออ
ลวก
บ่อยนี่ เป็นไงไก่
ไปหาไก่มาเครื่องในครับ
มันเลยขยะมัน
ถ้าจะสดน้ำสิมด
แซ่บๆได้
ผมจะรถของว่าสองฮะ
จักเศร้าเศร้า
อ้อมถึงใจมันไปเรื่อยๆเบิ่ง
มึงสิเอาเหรอ ผู้ผงชูรสถูแป๊บมาม่าผู้ น้ำปลาฮะนะฮะ
อัดกองไปแล้วมันกินแหละบ้านนี้อัดกองแล้วก็มากินข้าวข้าวไปมันกินเลย
เองก็โอ้ยน้อยเลย
เออเฮ็ดมันแหละบ้าน
เสือโกโก้เลย
ยามว่าตะคู่ถือไปเฮ็ดไปไปหาข้าว
มันยากมันสิได้อยู่ แล้วมากลัวจะประสาทโควิด ยังบ่แล้วบ่มีแต่เอาเลย ครับเอาไปมาลงได้ว่า
มองมัน เบิ่งขึ้นรถ มองเขา
เออบ่ท่านเออมึงเอาจะเจือได้บ่ กูจะบ่ไปน้ำบ่
กูจะกินกันในหน้าบ่
เออ
ก้อยสดๆจะบอกว่านี่ไหม
ฮะ มีสดแล้วโละแล้วเฮ้ย
ฮะ
ตัวมันไต่ตัวมันตีเงาอย่างนี้เหรอครับ
ยักษ์ไทยบทบูรณ์นะ
เออ
อันโฆษณานะบ่
อืม
เขาก็บ่ได้ให้ไปทางเฮาแล้วว่าเพิ่นลงในช่องของเฮาก็ได้
ก็ได้เงินนั่นแหละ มาเด้อกินข้าวโอ้กินข้าวซะก่อนน้องเอ้ย โอ้ย
เอากินกระเตม
อืม
เออมึงกินแล้วมึงฮะ
ปั่นไป
มึงย่างวัดข้าวรถกูไปซะเดี๋ยวนะครับ
เออจะมึงเสียปลั๊กใส่ก่อนไป
ตัวละ
ดีฮะ ตัวขาวนี่
แม่
อืม